ส่องทริปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของเอลิเซีย สาวน้อยใจฟู สีหน้าชัดมาก สาวน้อยเอลิเซีย ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่แพทริเซียกู๊ดกับคุณพ่อโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์โดยตอนนี้ได้ควงลูกสาวไปเที่ยวทริปตะลุยหิมะประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับคุณตาคุณยายน้าแมทธิวกู๊ดยกครอบครัวไปพักผ่อนไกลถึงแดน ซึ่งเป็นทริปแรกการไปต่างประเทศของเบบีเอลิเซีย สาวน้อยดูตื่นตาตื่นใจมากๆ ที่ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ไม่คุ้นตา งานนี้คุณแม่ก็ยังได้โพสต์ภาพ แชร์ช่วงเวลาดีๆ พร้อมกับระบุข้อความว่า Our Perfect Family Holiday at Niseko ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละภาพดูเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆ แถมน้องเอลิเซียเองยังแก้มตุยๆ แก้มแดงๆ ยิ่งเหมือนกับคุณแม่แพทริเซียมากขึ้นจริงๆ ค่ะ และแน่นอนว่าตอนนี้ถึงน้องเอลิเซียจะไม่ยิ้ม และก็ทำหน้าตะมุตะมิ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าที่ทำหน้าแบบนี้เพราะหนักแก้ม และเจออากาศเย็นแค่นั้นเองค่ะ ฉะนั้นความน่ารักสดใสของน้องเอลิเซียก็มาเต็มจริงๆ ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เองก็ยังได้จอยทริปกับตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้มาเที่ยวเล่นกันอย่างสนุกสนาน ตอนนี้ก็ยังมาจอยกับทริปคุณตาคุณยายอีก ช่างเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ที่มีครอบครัวสุดอบอุ่น และก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่สวยหล่อมากๆ ขอให้น้องเอลิเซียเที่ยวให้สนุก มั่นใจค่ะว่าภาพหน้าจะต้องเจอรอยยิ้มของน้องเอลิเซียอย่างแน่นอนค่ะ แต่ขอให้น้องเอลิเซียตอนนี้หลบอากาศหนาวหน่อยนะคะทุกคนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า